จำเอาไว้เมื่อลำบากหนี้สินท่วมตัวให้รีบทำเลยเพียงสวดสั้นๆสามหนเท่านั้นชีวิตดีขึ้นมีกินมีเก็บและจะไม่อดอยากยากจนครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปในวันนี้ผมมีคาถาดีๆมาให้ครับเป็นพระคาถาเรียกทรัพย์ของหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโคซึ่งคาถานี้ไม่ใช่เรื่องราวของการขอพรปาฏิหาริย์แต่อย่างใดนะครับแต่เป็นบทสวดที่จะช่วยเสริมขวัญและกำลังใจให้คนทำมาหากินทุกคนเชื่อว่าหากใครสวดภาวนาอย่างสม่ำเสมอควบคู่กับการปฏิบัติตนอยู่ในคำนองของธรรมก็จะช่วยให้ชีวิตประจำวันราบรื่นขึ้นโดยเฉพาะคนที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการค้าการขายจะนิยมสวดคาถาเรียกทรัพย์เป็นประจำอย่างน้อยสามจบทั้งก่อนนอนและหลังตื่นนอนโดยเชื่อว่าเป็นคาถาที่ช่วยเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์และจะช่วยให้ค้าขายร่ำรวยขึ้นมาได้ทันตาเห็นครับ คาถาเรียกทรัพย์หลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้ว่าสั้นๆสามจบดังต่อไปนี้ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม คาถานี้ใครจะนำไปใช้สามารถนำไปใช้ได้ตามสะดวกเลยนะครับผมตั้งใจนำมาทำคลิปเผยแพร่ต่อเพื่อเป็นธรรมทานฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นการร่วมเผยแพร่คาถาดีๆด้วยนะครับและที่สำคัญหากท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่องนี้ไว้ก็อย่าลืมที่จะกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในช่องนี้ต่อไปสำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับ